เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ฝ่ายคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุรพงษ์ลินค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิพากรวิชัยวงศ์ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณินามรสค่ะ
กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบห้า
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่สาม
คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วิทยาเขตหนองคาย เนี่ยก็ใกล้ถึงวันหยุดยาว ในวันมาฆบูชาแล้วพวกเธอมีแผนจะไปเที่ยวไหนกันหรือยัง
นั่นสิยังไม่มีเลย
เราได้ไปนั่งสมาธิก่อนที่จะไปนั่งจริงในวันมาฆบูชา ได้พลังจิตมาแค่นิดๆหน่อยๆนะ
โอ้ my god จริงเหรอ
จริงสิ
แล้วพลังจิตที่เธอว่านั่นน่ะมันเป็นยังไงหรอ
พวกเธออยากเห็นกันไหมล่ะ
อยากเห็นอยากเห็น แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากเห็นกันหรือเปล่า
งั้นรบกวนโอโมกับจูลี่เตรียมอุปกรณ์ให้หน่อยค่ะ ขอแค่น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ
ทาดา ขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะที่เตรียมอุปกรณ์ให้เรา
ไม่เป็นไร
ต่อไปเราจะใช้พลังจิตของเราที่ฝึกฝนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ทำให้น้ำไม่ไหลก่อนอื่นเราขอเปิดฝาขวดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวรอดูเลย สาม สอง หนึ่ง
หู ว้าวว้าวว้าวเป็นไปได้ไงเนี่ย ไม่มีน้ำหยดมาสักหยดเลย
ไม่มีน้ำไหลเลย เป็นไปได้ไง
จูลี่เราขอกระมังหน่อย
โอเค
ต่อไปเราจะใช้พลังจิตของเราปล่อยน้ำให้ไหลออกมาหนึ่ง สอง สาม
โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันยอดมาก
ๆ ช่วยสอนแบบนี้พวกเราหน่อยสิ
นะนะนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน จริงๆเราไม่ได้มีพลังจิตอะไรหรอก พวกเธออยากรู้ไหมว่าเมื่อกี้มันเกิดเพราะอะไร
อยากรู้อยากรู้
เพราะ
เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ในขวดพลาสติกของเรามีอากาศอยู่ข้างใน พอเราเติมน้ำเข้าไปจนเต็ม จะเป็นการไล่อากาศภายในขวดออกมาจนหมด จากนั้นก็เอาแผ่นพลาสติกใสปิดปากขวดและคว่ำลง จะเห็นได้ว่าอากาศภายนอกขวดจะมีมากกว่าอากาศภายในขวด จึงมีแรงดัน ดันให้น้ำไม่สามารถไหลออกมาได้ค่ะ จากนั้นเราบีบขวดมันจะเป็นการเพิ่มแรงดันภายในขวด จึงทำให้น้ำสามารถไหลออกมาได้เองค่ะ และเพื่อนๆทั้งสองคนอยากลองทำกันไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นลองทำกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ มันไม่ไหลลงมาจริงๆด้วยค่ะพี่หนูนิด
งั้น หนึ่ง สอง สาม บีบเลยค่ะ
โอ้
มันไม่ไหลจริงๆด้วยค่ะ
งั้นบีบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้า
โอ้
ว
โห
สุดยอดจริงๆค่ะ
เจ๋งมากเลย
แล้วจูลี่กับโอโม่รู้ไหมคะ ว่าแรงดันมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไร
การเติมลมรถใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
การเติมลมหรืออากาศที่เต็มเข้าไปจะถูกบีบอัดอยู่ภายในทำให้ยางพองตัวจึงสามารถรับน้ำหนักของรถยนต์ได้นั่นเองค่ะ
แถมเรายังใช้ในการคมนาคมได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เครื่องร่อน และเรายังใช้ในทางการแพทย์นั่นก็คือเข็มฉีดยานั่นเองค่ะ
โอ้โห วิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ งั้นวันหยุดยาวนี้เราไปวัดกันไหมคะ
ไปสิคะ พวกเราโรงเรียนบ้านหนองเดิ่นขอขอบคุณค่ะ